ที่สามารถ ใช้กัญชาอย่างเขาเรียกว่า รู้สึกสบายใจไม่กลัวถูกจับ ผมไม่ได้หวัง คิดว่าจะปลูกกัญชาแล้วรวย <laughs> แต่ปลูกกัญชาแล้วมีความสุข แล้วก็ทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้ ผมก็ยินดีที่จะทำ ผมไม่ได้คิดเรื่องเงินนะครับ คนสายเขียว รักความสงบมีอะไรก็แบ่งปันกัน <laughs> อันนี้แหละผมอยากให้สังคมเห็นตรงนี้ว่า กัญชาไม่ได้มีโทษอย่างที่เราทุกคน เข้าใจกันว่ามันคือ ศูนย์ร้ายเป็นยาเสพติดทำร้ายสมองทำให้คนฟั่นเฟือน มันเป็นแค่โฆษณานะครับเพราะผมพยายามพิสูจน์มาตั้งแต่ผมอายุ 12 ว่ากัญชาไม่ได้ทำลายสมอง แต่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผม รู้จักเอาตัวรอดจาก กิเลส